มันจะส่งผลกระทบในช่วงเวลาไหนก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ในช่วงการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครจะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะอัศวินขวัญเมืองเนี่ย ก็เป็นคนของประชาธิปัตย์ อยู่กับหม่อมมาก่อนตอนสมัยเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครต่อมาหม่อมโดนป๊อก <laughs> โดนพ้นจากตำแหน่ง พอพ้นจากตำแหน่งปุ๊บสิ่งที่ตามมานะครับอัศวินขวัญเมืองก็เป็นรองนะครับผู้ว่าก็ขึ้นเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คราวนี้ประชาธิปัตย์ก็จะให้การสนับสนุนอัศวินขวัญเมืองเตรียมสกเรียบร้อยจากเดิมนิ่งๆคราวนี้มาเต็มจัดเต็ม นะครับในส่วนของพลังประชารัฐนะครับ ก็เปลี่ยนตัวละคร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็นเรื่องของ พรรคร่วมรัฐบาล นะครับประเด็นพรรคร่วมรัฐบาลน่าสนใจฮะเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์โดยเฉพาะการปราศัย นะครับของทั้งสองฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นและความคิดเห็นของนายกรัฐมนตรี
ผมมาในวันนี้ ผมไม่ได้มาปราศัยแข่งกับใครนะครับ มาเพื่อที่จะ บอกความจริงว่าผมรักคนชะอวดครับ แล้วผมไม่เคยขึ้นเวทีครั้งใดในชีวิต แล้วไม่เคยคิดเล่นการเมือง แต่มาเล่นได้สองปี ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคและขึ้นเวทีให้กับชาวชะอวด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางภาคใต้ และมีประชาชนมากเป็นลำดับสอง นะครับ ในภาคใต้ทั้งหมด ต้องถือว่ามีความสำคัญมาก และรัฐบาลได้เล็งเห็นว่าภาคใต้นั้นมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไร แล้วก็จะทำให้ทุกคนนั้น อยู่ดีกินดีเพิ่มมากขึ้น
เรื่องผลเลือกตั้งซ่อมเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ทำความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลเปลี่ยนไปหรอกนะยังไงก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของของพื้นที่แข่งขันในเรื่องของประชาชนเขาว่ากันไปนะ ในส่วนของอื่นๆก็จะพิจารณากันต่อไปอีกครั้งเพราะว่าการเลือกตั้งคงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะมันมีอีกหลายครั้งด้วยกัน นะในระยะต่อไปนะครับ ก็ขอให้ได้คนดีๆมาทำงานเท่านั้นแหละ นะแล้วก็ไม่มีผลต่อการปรับเก้าอี้รัฐมนตรีอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะ ของผมมันจบไปแล้ว
การเคลื่อนไหวนะครับที่เกิดขึ้น เริ่มต้น จากการที่เทพไทยเสนพงศ์ ผู้สมัคร จังหวัดนคร ปรากฏว่า ถูกศาลพิพากษาในคดีองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้จำคุก นะครับเป็นเวลาสองปี สิ่งที่ตามมา ศาล <coughs> รัฐธรรมนูญก็ชี้ให้หลุดจากตำแหน่ง จากนั้น นะครับเมื่อมีคำพิพากษาออกมาก็จัดให้มีการเลือกตั้งซ่อม ปรากฏว่าทั้งพลังประชารัฐทั้งเพื่อไทยนะฮะพรรคกล้าซึ่งเป็นสายของประชาธิปัตย์ นะฮะ และก็พรรคอื่นๆนะโดยเฉพาะฝั่งเสื้อแดงเสื้อส้มก็ลงทำการชิงชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ฐานเดิม นะครับพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> แต่ปรากฏว่า นะครับพลังประชารัฐส่งคนเข้าไปชิงตำแหน่งนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตย นะครับก็น่าจะ ลงทำการแข่งขันได้แล้วก็ลงไปหาเสียงด้วยตัวเอง นะฮะต่อมาก็ชนะ การเลือกตั้ง นะครับก็ทำให้คนของพลังประชารัฐนะครับได้เป็นสสนะครับ รอคณะกรรมการการเลือกตั้งทำการรับรองขณะที่ผมทำคลิป <coughs> พลังประชารัฐก็ประกาศชัยชนะ ประชาธิปัตย์ ก็ประกาศชัยชนะ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ปราศัย นะฮะโจมตีพรรคพลังประชารัฐ แลมโบ้อีสานซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี นะครับอยู่ใกล้กับพลเอกประยุทธ์ ก็บอกว่า นะครับคุณจุรินทร์ได้เป็นหัวหน้าพรรคได้เป็นรัฐมนตรีรับผิดชอบกระทรวงพาณิชย์ก็เพราะพลังประชารัฐ นะก็เป็นการตอบโต้กันไปมาด่ากันไปมาก่อนการที่จะเลือกตั้ง นะทั่วไปในนคร ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้น ความร้าว ที่เกิดขึ้นภายในพรรคร่วมรัฐบาล ในเชิงงานสังเคราะห์ก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนอธิบายหุ้นส่วนไว้นะครับว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด นะครับที่นำคนของพลังประชารัฐไปแข่ง ในเขตเลือกตั้ง นะครับใน ที่จังหวัดนคร เพราะ ถึงแม้ว่า คนของพลังประชารัฐจะแพ้ หรือชนะ ก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลดีขึ้น ไม่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่ทำให้เกมนี้เป็นศูนย์แต่เกมนี้จะเป็นลบ วันนี้เราคงเห็นชัดเจนนะความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคใหญ่อย่างประชาธิปัตย์ และพลังประชารัฐ นะครับที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ใหญ่ นะครับ ก็ปรากฏว่าคงเห็นชัดเจนขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างลึกซึ้งแล้วมันจะส่งผลกระทบในช่วงเวลาไหนก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ในช่วงการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครจะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะอัศวินขวัญเมืองเนี่ย ก็เป็นคนของประชาธิปัตย์ อยู่กับหม่อมมาก่อนตอนสมัยเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครต่อมาหม่อมโดนป๊อก <laughs> โดนพ้นจากตำแหน่ง พอพ้นจากตำแหน่งปุ๊บสิ่งที่ตามมานะครับอัศวินขวัญเมืองก็เป็นรองนะครับผู้ว่าก็ขึ้นเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คราวนี้ประชาธิปัตย์ก็จะให้การสนับสนุนอัศวินขวัญเมืองเตรียมสกเรียบร้อยจากเดิมนิ่งๆคราวนี้มาเต็มจัดเต็ม นะครับในส่วนของพลังประชารัฐนะครับ ก็เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนตัวละครหลังจากที่เกิดความขัดแย้ง ภายในพรรคพลังประชารัฐ ส่วนหนึ่ง ต้องการสนับสนุนให้พลเอกฉักทิพย์ ชัยจินดา นะครับขึ้นเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่ง นะฮะณัฐพล ต้องการสนับสนุนให้ทชา ขึ้นทยาเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่พอมีคำพิพากษา ของศาลอาญาเรื่องของแกนนำกปสนะครับทชาหรือทยาเนี่ยก็ปรากฏว่า ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองณัฐพลพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับการปรับคำตรีคงเป็นส่วนหนึ่งละเราเห็นความขัดแย้งความร้าวกันตั้งแต่ในพลังประชารัฐเพราะตอนนี้ ทาง ธรรมนัสเอากลุ่มสสในกรุงเทพมหานครเนี่ยไปขึ้นตรงกับตัวเองหมดละ <laughs> ในพลังประชารัฐก็ขัดแย้ง นะครับที่สำคัญก็คือว่า ใน รัฐบาลเองก็ขัดแย้ง ในเชิงสถิติตลอดระยะเวลา แปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมานะครับรัฐบาลทุกๆรัฐบาลล้มลงเพราะความขัดแย้งกันเองภายในรัฐบาลและแตกหักกันเองภายในรัฐบาล หุ้นส่วนจับตามองให้ดีความร้าวที่เริ่มขึ้นที่เห็นที่นคร ความร้าวที่เริ่มต้นที่เห็น จากการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครความร้าวที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์หลังการพิพากษา นะครับของศาลชั้นต้นคดีกปสกำลังจะทำให้รัฐบาลนี้ล้ม นะครับและกำลังล้าว ล้าวลึกไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ นะครับ ซัดกันเอง เล่นกันเองเจ็บกันเองแย่งกันเองทำโพลขึ้นมาประชาชนเบื่อหน่ายมาก กับการแย่งชิงตำแหน่ง รัฐมนตรี แน่นอนฮะการปรับรัฐมนตรีก็จะมีคนมีจากสัดส่วนเดียวกันจะปรับพยายามที่จะปรับตัวเอง แต่การปรับตัวเองครั้งนี้ ถ้า ไม่ใช่เป็นคนของฝั่งกปปส ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของคนของปปสขึ้นมาหุ้นส่วนคอยดูนะฮะจะเกิดความวุ่นวายตามมาอีก ผมเรียนให้ทราบเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการให้เกิดความวุ่นวายนะฮะ แต่ผมเรียนให้ทราบ เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะเป็นหายนะของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ในภายหน้าวิธีการแก้ไขมีไหมมี ต้องทำอย่างไรต้องเจรจาทำไมเป็นแบบนี้เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน